ครับก็เป็นที่ คาดการเลยนะครับ เป็นดังที่คาดการเลยทีเดียวนะครับ สังเกตนะครับว่ามันช็อตนะครับ เห็นไหมสีเหลืองๆนะครับ เหลืองๆเลยนะครับ เพราะว่าไฟมันแลบขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก่อนหัวมันจะเป็น แหลมๆเนาะนะครับ สังเกตว่าหัวมันเป็นแหลมๆ ทีนี้มันทู่แล้วนะครับ มันทู่ ก็ รถใช้แก๊สนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มีขาวแล้วก็อีกด้านหนึ่งเหลืองนะครับ จริงๆแล้วปกติมันถ้าเป็นจริงๆแล้วมันถ้ามันดีๆนะครับ ถ้าหัวเทียนดีๆ มันก็จะมี คราบเขม่านิดๆนะครับ จะไม่สะอาดขนาดนี้นะครับ ก็รถใช้แก๊สด้วยแหละนะครับ ก็ต้อง คอยเปลี่ยนหน่อยนะครับ คอยเปลี่ยนบ่อยๆหน่อยนะครับ นะเรามาทำการเปลี่ยนหัวเทียนใหม่กันเลยแล้วกันนะครับ ครับก็ทำการนำหัวเทียนลงไปนะครับ แล้วก็ขันมือซะก่อนนะครับ เดี๋ยวขันมือสัก ให้มันพอตึงๆก่อน เพื่อจะให้มัน ลงไปแล้วไม่ปลิ้นเกลียวนะครับ